โอ้โห ทำไมยับมาเลยอ่ะ เฮ้ย คุ้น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  คุ้นคุ้นเลยคันนี้คุ้นคุ้นเลย เดี๋ยวดูสติกเกอร์หลังรถก่อน คุ้นมากเลย โอ้ยับมาเลยครับ แคมรี่ นะครับ ตัวนี้แคมรี่ไฮบริดตัวเดียวกับคู่เอครับ ดูสภาพชนมา โอ้ คุ้นมากเลย มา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  ชนอะไรมาเนาะเนี่ย เอาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เดินหน้ามา สตาร์ทเครื่องได้อยู่ครับ ฮะ รถสตาร์ทเครื่องได้ไหมนี่ หักมาหักมาเออ อันนี้ก็เดินหน้าอยู่ครับมามามา ไป ตรงตรง ตรงก่อนตรงก่อน ตรงมาตรงมา โอ้ไฟหน้าเหลือดวงเดียวครับ หักมาพี่ หักมาหักมา ฮะ
รถลงก็ไม่ได้
บ่
ติดปีนไม่
โอ้อยู่ทั้งรถแหละอย่าเพิ่งลงมาหมุนพวงมาลัย หมุนมาทางพี่เลี้ยวมาพี่ นี่ครับรถเข็นรถเข็น อย่าเพิ่งเหยียบเบรกไปก่อน เออ เรียบร้อย โอ้ ยับมาเลย ไม่รู้ชนอะไรมาครับ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นไฮบริดหรือเปล่า ตัวนี้ไม่น่าจะไฮบริด เออ ตัวธรรมดาครับ ไม่ใช่ไฮบริดจริงๆด้วยเออ สตาร์ทเครื่องได้ครับ อย่างนี้ ไม่เป็นไร ชนเข้าฝั่งนี้ พี่ว่างกองพี่ นี่โยนไปนี่ เออโยนไปนี่แหละ เดี๋ยวต้องลื้อ ตรวจสอบอีก ตรวจสอบ ความเสียหายอีก ฮะ มีอยู่ได้ล่ะดิ ไฟในรถบ่มี ไฟในรถบ่มีบ่ เออพ่อพ่อ พ่อ ซีนอน ซีนอนทำงานครับแตรดแตรดเลยนี่ นี่ขั้วซีนอนนะครับขั้วหลอดซีนอนจับไม่ได้นะเวลาถ้าเขานี่ โดนไฟดูดเลยนะครับ แปลงจากไฟรถยนต์เพิ่ม ไอ้นี่เป็น กำลังไฟสูงขึ้นมา วัตต์มันจะสูงกว่าหลอดไฟธรรมดาครับ อ่ะ อันนี้ยกมาจากทีมงานไหนเนาะ ยกมาตอนนครปฐมบ่ มาตอนนครปฐมบ่ ยกมาตอนนครปฐมบ่
ว่าผมใช้ที่
โอ้ยกมาจากสายซี
ว่าตรงนั้นนี่ในหมู่บ้านนี่แหละ
รถอยู่ในหมู่บ้าน
เขาต้นกันอยู่ในหมู่บ้านนี่
โอ้เนี่ย
อ้ามองหันสร้างมาเบิ่งสร้างไอ้สองคนนะ
โอ้ไอ้ที่ว่าทะลุบ้านเข้าไปเนาะ
เออทะลุบ้านเขา
โอ้ ส้นคันนี้แล้วครับ
คนขั้นนี้แล้วก็มีมินิรับเอาอาด
มินิ มินิคูเปอร์
มอไซค์
โอ้มีเอาผาดพร้อม
เออ อาจจะถึงว่านี่ละว่าอัดได้อยู่
เออ
แต่มินิเนี่ย ก็สิไปไหนแล้วมินิ
เออ
มินิบ่มีประกัน
อืม
เดี๋ยวมันก็จะมาแล้วจะฟ้องมัน
เออ อ๋อรู้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะอธิบายสาเหตุให้ฟัง ว่า อ่ารถคันนี้มาจากไหน นะครับ รถคันนี้มาจาก อ่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับจอดไว้เฉยๆนะครับจอดไว้เฉยๆแล้วเจอ อ่า รถเขา หลุดมายังไงไม่รู้ครับหลุดหลุดโค้งหลุดอะไรมาเลยทะลุเข้าไปในบ้านแล้วก็ชนสามคันรวดก็มีคันนี้มีมินิ คูเปอร์นะครับแล้วก็เอาผาด แล้วก็ มอไซค์ บี เอ็ม นะครับมอไซค์ บี เอ็ม นะฮะก็โดนโดนไปเต็มๆนะครับ นี่ ก็ขนาดนี้เลยหลุด คันนี้เพิ่ง โอ้โห เขาน่าจะขัดเคลือบมานะครับเนี่ย ยังใสปิ้ง ผมก็ เห็นรถผมก็ยังบอกเลย เอ้ย รถคันนี้คุ้นๆยังเลย ก็คือรถในหมู่บ้านเราเนี่ยครับ รถในหมู่บ้านนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูครับ เดี๋ยวมีมาอีกครับผม เดี๋ยวค่อย ติดตามต่อคลิปต่อไปครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับผม สวัสดีครับ